เราจะดูโจทย์ข้อที่6นะครับของมีนาคม54กันครับดูโจทย์ข้อที่6ตามพี่มาเลยครับ นะข้อ6ครับ6โจทย์ว่าไง นะฮะ6ก็บอกว่าธาตุกัมมันตรังสีนะครับ PB 210นะครับมีครึ่งชีวิตเป็น20ปีนะครับในปีพ.ศ. 2500นายกได้นำตัวอย่างนะฮะชิ้นส่วนซากสิ่งมีชีวิตที่มี PB อยู่ นะฮะ PB 210เนี่ยนะครับมาวิเคราะห์นะฮะปริมาณรังสีนะครับได้400เบคเคอเรลต่อกิโลกรัมนะครับและได้ทำการบันทึกไว้นะฮะต่อมานายขอนะครับได้ทำการวิเคราะห์ปริมาณรังสีจากซากสิ่งมีชีวิตนี้อีกครั้งพบว่าได้ 6.25 เบคเคอเรลต่อกิโลกรัมนะครับแล้วไงต่อฮะอยากทราบว่านายขอทำการวิเคราะห์ในปีพ.ศ.ใด นะครับนะทำการวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยในปีพ.ศ.ใดนะครับ เริ่มต้นใช้สูตรนี้ฮะการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีนะครับ n ที่เหลือปริมาณธาตุกัมมันตรังสีที่เหลือนะครับหาได้จากเอา n ตอนเริ่มต้นและหารด้วย2กำลัง n ฮะถ้าไม่อยากไล่ครึ่งชีวิตนะฮะไล่หาร2ไปเรื่อยๆก็ได้นะถ้าไม่อยากไล่หาร2ก็ต้องสูตรนี้แหละครับขออนุญาตเลยครับ2กำลัง n พี่เคลียร์เลยนะ2กำลัง n ก็คือเป็น n 0และหารด้วย nt นะครับหนูแทนค่าให้พี่หน่อยเร็ว n 0ก็คือปริมาณตอนเริ่มต้นนะครับหน่วยเป็นเบคเคอเรลต่อกิโลกรัมก็คือ400นะฮะแล้วส่วน nt คือปริมาณที่เหลือนะครับที่เหลือเมื่อเวลาผ่านไปทีใดๆเนี่ยเหลืออยู่ 6.25 เบคเคอเรลนะครับต่อ อะไรนะต่อกิโลกรัมนะครับหารตูมปั๊บออกมาเป็นเท่าไหร่นะฮะหนูลองดูนะ หารเรียบร้อยแล้วมันจะออกมาเป็น เท่าไหร่ครับ หารนะฮะ4 6.25 นะครับหารออกมาเป็น ขออนุญาตนะครับ นะฮะแล้วออกมาเป็นเท่าไหร่64ใช่ไหม ใช่สินะฮะ6636.25 ใช่เลยนะฮะออกมาเป็น64นะครับแล้วไงต่อครับแสดงว่า n ต้องเป็นเท่าไหร่ครับนะฮะ2กำลัง n 2คูณ2ได้4คูณ2อีกทีเป็น8คูณ2อีกทีหนึ่งเป็น16คูณ2อีกทีหนึ่งเป็น3 2แล้วคูณ2อีกทีหนึ่งถึงจะเป็น64นะฮะทั้งหมดกำลัง6อะครับ2กำลัง6ได้64เราได้ n นะฮะ n เล็กในสูตรเนี่ยคือ6 n มันหาได้จากเวลาที่ผ่านไปแล้วหารด้วยเวลาครึ่งชีวิตนะครับ เรารู้เวลาครึ่งชีวิตใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่ผ่านไปนะครับหนูก็เอา n คือ6แล้วคูณด้วยเวลาครึ่งชีวิตคือเท่าไหร่นะครับ20ปีออกมาเป็น120นะฮะสรุปเวลาที่ผ่านไปคือ120ปี นะครับเริ่มต้นเขาเริ่มต้นจากปีอะไรครับปี 2,500 ครับวัดครั้งแรกนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาต้องผ่านไปอีก120 ปีหนูก็บวกด้วย120เลยครับก็ได้เป็น 2,620 ครับต้องเป็นปีนี้ นะฮะปี 2620 นะครับคำตอบก็จะเป็นข้อที่ 3 นะครับ โอเคนะฮะคำตอบก็จะเป็นข้อที่3เก็ตไหมนะครับ นะฮะข้อ3นะข้อเดียว โอเคนะครับ เรียบร้อยหลายคนจิตตกมันจะต้องเป็น26ปี2621ไหมต้องบวก1ไหมเหมือนนับอายุอะไรประมาณนี้ไม่เกี่ยวฮะนะฮะจิตตกแล้วฮะนะครับสรุปคำตอบตอบข้อ3ครับผ่านครับ